รีวิวขนมตกดอน มาถึงกล้วยตำมะพร้าว กล้วยตำกะทิ หอมมาก อร่อย ไม่หวานมาก ชอบ ชอบมาก อยากกินอีก อาหารที่นราธิวาสอร่อยมากๆ ชอบกิน
ประมาณ 100 ปีกว่าแล้วแหละ
อร่อย ครับ Terima kasih. ลาบเผ็ดยากมากที่สุด อันนี้ไม่ชอบเลย อย่างเลย โอเค Come for holidays in Narathiwat กันเลย.